อืมโอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NBS ทุกท่านนะมาพบกับ AdminKor อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเมื่อสักครู่นะฮะใครถามเรื่องเก้าอี้เกมมิ่งนะฮะวันนี้นี่แวะมาให้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับในบูธนี่บูธอะไรเนี่ย เดินกันให้ ครับก็ เรามาดูกันนะฮะวันนี้บูธนี้เขามีเก้าอี้เกมมิ่งอะไรบ้างแต่จริงๆนะวันนี้จะไปดูจอนะฮะแต่ว่าแวะมาให้ดูก่อนนะครับเรียกว่า สวยๆ อ่ะ มาดูนะครับอันนี้ Cooler Master นะครับนี่เป็น Caliber เอ็กซ์ วัน ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมพรมรองพื้นด้วยนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าใครอยากได้ราคาย่อมเยามาหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น Signo นะครับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋าด้วยนะก็คือเรื่องของดีไซน์เนี่ยโอเคอยู่นะเรื่องการปรับอะไรตรงเนี้ยให้ครบนะครับรวมไปถึงการปรับ มุมเอนมุมนอนอะไรต่างๆก็มีให้นะครับหมอนรองรองหลังรองคอครบนะก็ใครที่ชอบราคาถูกลงมาหน่อยก็ใช้รุ่นนี้ได้แต่ว่าถ้าบางคนอาจจะชอบแบบสไตล์เท่ๆนิดนึง นะจะเป็นหนังแบบนี้ เบาะครบรองคอรองหลังนะครับปรับได้นะเช่นเดียวขึ้นลงนะหมุนได้ไหมอ่าหมุนได้โอ้โหแช่มเลยแล้วก็มีการปรับเอนหมดเลยนะ นี่ ปรับเอนได้นะครับ สามพันเก้าร้อย อันนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแถมกระเป๋ากับหูฟังนั่นเองนะอันนี้ไปแบบดูดีมีสไตล์เลยทีเดียวนะครับแล้วยังมีอีกหลายรุ่นเลยอ่ะ เรา ไปดูจอดีกว่านะครับนอกเรื่องมานานแล้วนะฮะเดี๋ยวเราแวะไปดูจอตรงนู้นกันนะครับ วันนี้จอที่จะพาไปดูนะฮะจะเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เอาแบบราคาดีๆเลยเมื่อสักครู่เกริ่นไว้นะครับกับราคา สี่พัน กว่าบาทนะฮะ แต่วันนี้ขออนุญาตดูอาจจะไม่ได้ทั่ว ถึงทุกบูธทุกจุดนะเพราะว่าเยอะมากจริงๆในการที่จะวางจอนะครับจุดจำหน่ายจอเยอะมาก ไม่ว่าเป็น ไอ ที ไอ ที City JIB Advice Speed Banana นะครับมีทุกที่เลยนะครับเรียกว่า ทุกทิศทั่วงานนะครับเรามาดูกันแบบเบาๆเริ่มต้นกันก่อนนะฮะ อันนี้โซนแรกเลยที่พามาดูนะฮะตรงนี้เป็น JIB นะครับเป็นเรียกว่า Monitor Wall เลยเยอะจริงๆนะครับ เรามาดูในส่วนที่เป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วกันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ อ๋อนี่มีรุ่นนี้ ใช่ไหมรุ่นนี้อันนี้ยี่สิบเจ็ดนิ้วเนาะ อันนี้ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้ของ ASUS นะเป็นจอ พี เอส พี จี สองเจ็ดเก้า คิว นะครับ มาพร้อมความ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์และมีลำโพงด้วยราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เรื่องของหน้าตาดีไซน์ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้นี่เขามี G-Sync เนี่ยเฮ้ยตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นี่มันเราคนละราคากันนะฮะ แต่ว่าดีไซน์จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมา รุ่น อ่ะราคาดีหน่อยที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น ASUS ที เอ็น วี จี สองเจ็ด อ่ะ มันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยล่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เป็นรุ่นไหนเอ่ย รุ่นนี้ลองมา
ตอนนี้โปรโปรโมชั่นแรงที่สุดเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ นี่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 ตัวนี้ใช่ไหม แค่นี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับตัวตัวนี้ไม่ได้โชว์แต่เป็นตัวข้างบน
ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อ๋อ ไม่ได้โชว์
ไม่ได้โชว์
อ๋อ ไม่ได้โชว์ แต่รูปทรงจะคล้ายๆกัน ถูกไหม
ครับคล้าย
เนี่ยฐานอย่างเงี้ยคล้ายกันเลย
คล้ายคล้ายคล้ายๆครับเหมือนกัน
อ่ารูปทรงคล้ายๆแบบนี้นะครับ ลด อ๋อ ลด หกพันสี่ร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ใครที่ชอบแบบที่เป็น gaming style ที่แบบ
อันนี้มี
ยาบแรงๆเนี่ยก็จัดไป
มี voucher ครับมี voucher ซื้อ gaming voucher ห้าร้อย
อ๋อ ยี่สิบเจ็ด นิ้วราคาดีของ ASUS เอาแบบประหยัดสุดเลย มีรุ่นไหน แนะนำไหม มีรุ่นนี้ไหม นี่นี่นี่
อันนี้รุ่น
ตัวนี้เป็นวี
วีแอล ครับ
แอล สองเจ็ดเก้า เอช อี ถูกไหมฮะ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ตัวนี้นะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ เรื่องของดีไซน์เนี่ย ยังไง ASUS เขาก็ยังคงสไตล์ที่แบบดูเท่ๆอยู่แล้วนะฮะ ใครที่เป็นชอบ gaming เนี่ยนะ เอาไปติดตั้งได้นะครับ เล่นเกมเนี่ยสบายๆนะครับผม ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง refresh rate ที่จะต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะอันนี้เป็นเกมเมอร์เริ่มต้นได้นะครับ ถัดมา Samsung นะครับ Samsung ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่น่าสนใจรุ่นไหนบ้างเอ่ย อ่ะเดี๋ยวส่องนี่นี่นี่เจอแล้ว ตัวนี้นะครับ อ่า เป็น วี เอ นะครับ แอล ซี สองเจ็ด เจ จี ห้าสี่ บลาบลาบลานะครับ capture ไว้แล้วกันนะฮะใครที่จะซื้อดูราคาไว้แล้วก็ตอนนี้ แต่ แอบไปเห็นสะดุดตารุ่นนี้ ประหยัดยิ่งกว่าประหยัดนะฮะ เริ่มต้นกันไปเลย ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี นะครับผมตัวนี้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วเขาบอกว่า ไอ้นี่นี่ถ้าคนซื้อ Odyssey ยี่สิบเจ็ด นิ้วขึ้นไปนะ จะแถมเกมด้วย พับจี นะครับผมใน Steam นั่นเองนะ อ่ะเราถัดมาดูนะครับ อ่านี่นี่ อ่ะ ใครอยากได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ราคาดีๆ มาทางนี้ครับ ตัวนี้ แอล จี นะครับ สองเจ็ด จี แอล หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ FreeSync ด้วย ราคาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย จากราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ดูหน้าดูตาเขาก็อยู่วันนี้เลยนะครับ ดูเท่ๆ สวยๆ เลยนะฮะ มาดู ของ เอ โอ ซี กันบ้าง อย่างที่บอกคือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท ก็มีให้เห็นแล้วนะครับ ใครที่อยากได้จอใหญ่นะ นี่ เอ โอ ซี สองเจ็ด วี สอง คิว นะครับ จากราคา ห้าพันห้าร้อย เหลือแค่ สี่พันเก้าร้อย บาท refresh rate เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผม ตัวนี้น่าใช้เลยทีเดียวนะ พอร์ตเพิร์ดอะไรต่างก็มีมาครบตามมาตรฐานนะครับผม ใครที่อยากถามคำถามนะทิ้งเอาไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินก็พาไปดูให้นะครับ ตรงไหนที่อยากดูอยากรู้ว่าราคาอะไรเท่าไหร่โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีคุณนัท คุณธนบัตรนะครับผมพาดูเก้าอี้หน่อยอ่ะเมื่อกี้สักครู่พาไปดูแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงแวะรายทางเจอแล้วจะพาไปดูนะครับตัวเก้าอี้เกมมิ่งมีหลายรุ่นมากนะครับผม คุณภูนภัทรนะครับ ที ยู อ่าเป็นทัฟนะครับ อยากดูทัฟรุ่นไหนเอ่ย จอมอนิเตอร์เกมอ่าตัวโน้ตบุ๊กเกมมิ่งหรืออะไรนะครับ พี ซี หรือเปล่า พี่นั่งตัวเดียวผม <laughs> Cooler Master ดูดีใช่ไหมโอเคดูน่าสนใจเลยนะครับผม นี่มาดูว่าคุณจะผ่อนกับอะไรที่ไหนได้บ้างนี่โปรโมชั่นอย่างดุอะนะฮะ อ่าดูได้เลยนะครับ บัตรอะไรผ่อนได้กี่เดือนนะครับ มีรายละเอียดตามนี้แคปเอาไว้นะครับ พยายามถือนิ่งๆแล้วนะฮะ ผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือน นะครับ สามสิบหก เดือน สามสิบหก เดือนนี่กำลังเล็งอยู่เนี่ยเป็นอันไหน สามสิบหกเดือนอันไหนครับ
ของ Citibank ครับ Lady Credit
ซิตี้อ่า เจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยนะ Ready Credit สามสิบหก เดือน
ครับผมแล้วก็
แล้วมีอันนี้ยี่สิบสี่ เดือน อ๋อ นี่ดอกเบี้ย First Choice
แล้วก็ของ ของกสิกรครับผม
ครับ
Express Cash ครับผม
อ๋อ
สามสิบหก เดือน
โอ้ ใครมีบัตรสองอันนี้แล้วอยากผ่อนกันยาวๆก็ได้เลยนะครับผม มาที่นี่ได้เลย ที่บูธ JIB นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อนะ อ่ะ มาถึง gaming โน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่มีคนถามก็มา อาร์ โอ จี Strix จี สิบห้า นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นี่ ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า เอช นะครับผมการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ใครที่เล็งเอาไว้ก็มาแวะมาช็อปกันได้เลย หรือว่าถ้าอยากได้แบบเบาลงมานิดนึงนะฮะ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สเปคเป็น ไอ เจ็ด เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับผมเป็น จี แอล เจ็ดสี่สอง แอล วี นะฮะ จอ สิบเจ็ด นิ้ว ย่อมลงมานิดนึงนะครับ อาร์ โอ จี Strix Scar นะครับ ตัวนี้ Scar ทู Edition นะฮะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ โอ้โห ชาบู ชาบู ของแรงนะ อันนี้ หกพันเก้าร้อย เอา หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม ได้มีรุ่นอื่นๆด้วย ใครอยากดูรุ่นไหนนะฮะ ทักมาได้เลย ทักมานะครับผม อ่ะ โอ้ดูไม่ทันนะครับคุณณชวนนท์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่อื่นอีกนะครับ นี่ อาร์ โอ จี Zephyrus เอ็ม สิบห้า นะครับผมตัวนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะ ส่วนใครที่เล่นอยากได้ gaming โน้ตบุ๊กราคาประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาท นี่ก็มีรุ่นนี้เหมือนกันนะฮะ อันนี้จากทาง Speed เขาเป็น ASUS อาร์ โอ จี Strix นะครับ G Series เริ่มที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ห้า เก้าสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วการ์ดจอ หนึ่งหกห้าศูนย์ จี ที เอ็กซ์ นะ แรม แปด เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง จัดเต็มมาเช่นเดียวกันนะ ดีไซน์หน้าจอดูดีทีเดียว ดีไซน์ของ body ก็ดูหล่อๆนะครับผม นี่ถ้าโปรหน่อย จัดเต็มไปเลยบอกว่าโอ้ยผมไม่ซื้อเบี้ยใบรายทางนะฮะ นี่เลย อาร์ โอ จี Zephyrus Duo นะครับ เป็น สองจอ จี เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ เอช เค นะครับผม การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ โอ้โห แสนสี่แสนห้านั่นเองนะครับ โอ้โห ดูหน้าตาแล้วดูหล่อเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็จัดไปนะฮะ และยังมีรุ่นอื่นอีกเพียบเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูจอกันต่อนะฮะ เราหลุดมาไกลแล้วนะครับ มาดูที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วอันนี้กว่านะครับ อันนี้จาก Samsung นะครับ แอล ซี สองเจ็ด อาร์ จี ห้าศูนย์ นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นจอ curve นะครับ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ อาร์ นะฮะ ค่า contrast อะไรต่างๆ รองรับ G-Sync ด้วยนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ใครที่สเปคเครื่องแรงแล้วอยากจะเล่นเกมแล้วก็ให้ภาพมันลื่นเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ เป็นจอโค้งสวยๆด้วยชอบฐานมากเลยฐานหล่อมากนะฮะ แต่ถ้างบน้อยมีรุ่นนี้นะฮะ แอล เอส สองเจ็ด อาร์ สามห้าศูนย์ เอฟ เอช นะครับ ตัวนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเป็น Full เอช ดี นะครับ สี่ millisec พร้อม FreeSync นั่นเองนะครับ ลดแสงสีฟ้าจอใหญ่ๆแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ ตัวนี้เหมาะกับเกมเมอร์เริ่มต้นนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องของตัว refresh rate สูงๆนั่นเองนะฮะ เราไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ไอ ที City นะฮะที่บูธ ไอ ที City ก็ของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ปีรุ่นนี้นะฮะ Acer นะครับผมตัวนี้ วี จี สองเจ็ดศูนย์ บี เอ็ม ไอ ไอ เอส นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็ Response Time หนึ่ง millisec นะตัวนี้ สองพัน เอ้ย สองร้อยห้าสิบ nits นะครับผมตัวนี้ความสว่างดูฐานดูอะไรก็ดูดีนะ ดูขนาดขอบจออะไรก็บางดูน่าใช้เลยทีเดียวนะครับอันนี้สำหรับงบน้อยๆจัดได้นะครับ ถัดมาดูกันมาเรื่อยๆนะฮะ ดูเดี๋ยวนี้สามสิบสองนิ้วราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เองอะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ด้วย ราคาดีจัง จริงๆก็มีอีกหลายรุ่นนะฮะที่โชว์กันอยู่ตรงนี้ก็อีกเพียบเลย อยากให้มาดูกันนะครับ โอ้นี่อันนี้ราคาดีกว่ายิ่งกว่าบอกเลย เอล ซี สองเจ็ด บี ทู เอช นะครับผมตัวนี้ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ราคาแค่ สี่พัน เอ้ย สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วราคาดีมากนะฮะเมื่อสักครู่เราเห็น สี่พันเก้าร้อย ก็ถูกแล้วนะอันนี้ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับผมดูขอบจออะไรสวยสวยงามนะครับ <coughs> อ่ะอันนี้สำหรับในบูธ ไอ ที City เดี๋ยวเราไปแวะที่อื่นกันต่อนะครับมีอีกหลายที่เลย นี่ใครชอบแบบสไตล์ที่น่ารักกรุบกริบหน่อยนะฮะอย่างที่พี่เขานั่งอยู่นะฮะอันนี้เป็นของซิกโนสีชมพูน่ารักเลยทีเดียวนะฮะแบบสไตล์นี้ ของ Cooler Master สองรุ่น Caliber เมื่อสักครู่ที่เราไปดูอันนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วน Caliber อาร์ ทู ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่รุ่นนี้ดีนะชอบแบบตรงเบาะหนังเจาะรูคือถ้าใครชอบแบบสไตล์นิ่มๆแล้วดูระบายความอากาศได้ดีนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับมีที่เลื่อนปรับเลื่อนอะไรต่างๆได้ครบเลย รองรับน้ำหนักได้มากที่สุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับเพราะฉะนั้นตัวใหญ่ๆที่จัดได้สบายๆก็นอนกันแบบเอนกันสบายๆเลยไซส์ขนาดนี้นะฮะอ่ะ ทีนี้ เรามาดูในบูธสปีดกันบ้างดีกว่าว่ามีจอมอนิเตอร์ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว กันบ้างนะครับ
ไว้หลังจอก็ได้
อ่ากำลังไลฟ์อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเรา อ่าขออนุญาต อ่าทีนี้มาดูกันนะครับ นี่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วคุณพระ เมื่อกี้ สี่พันหกร้อย อันนี้ สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท include แวต แล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วคุณพระ ราคาถูกมาก โอ้ยแต่แล้วแต่แล้ว สี่พัน ต้นๆนะฮะ แล้วจะมีในส่วนของที่เป็นนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ สามสิบสอง นิ้วนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยรีบมานะฮะในงานนี้ นี่นี่นี่อ่ะมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ASUS สองเจ็ด วี เอ สองเจ็ด อี เอช อี นะครับ ตัวนี้ Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ห้า millisec นะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ D Sub หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมกับดีไซน์สวยๆอ่ะมากันได้นะครับที่บูธสปีดนั่นเอง คือบางที่ก็คงต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดป้ายมาครบนะฮะอาจจะไม่ได้ติดป้ายมาในทุกๆรุ่นนะครับแต่เราสามารถสอบถามก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายๆรุ่นก็เพิ่งจะมาลงนะครับโปรโมชั่นก็เพิ่งจะออกมานะฮะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไปทีละรุ่นนะ อ่าก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นที่มาเยอะเลยนะฮะอย่างเช่น อ่า ลองดูจากก็ได้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วราคานะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะฮะราคาก็ค่อนข้างดี ถ้าจัดว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยแน่นอนนะครับราคาจะไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ น้อย นี่ยี่สิบสี่ นิ้วโอ้รุ่นนี้นะฮะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบสี่ นิ้วขอบบางมากอ่ะสวยอ่ะ ดูดีเลยนะครับใครที่ถ้าไม่อยากซื้อจอใหญ่ๆนะซื้อสองจอไปต่อก็คุ้มนะ ดีมาก อ่าเนี่ยร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ยี่สิบสี่นิ้วนะครับราคา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาดีจอโค้งด้วยนะครับ บูธอื่นนะครับ นี่มีบูธอะไรยังไม่ดู Advice นะเราไปดูที่ Advice กันดีกว่า Advice ก็จะมีโซนที่เขาจัดไว้ให้นะครับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนว่าเข้าถึงไหมนะเพราะคนเยอะมากๆ <coughs> ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะแวะดูนี่สี คุณนพเขาจัดไว้นะฮะสเปคมีหมื่นเก้าสองหมื่นห้าสี่หมื่นหกนะครับมีให้เลือกเยอะเลยแล้วก็มีโน้ตบุ๊กก็มีที่เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะในโซนอีกโซนในตรงนี้มานะครับผม จอเรื่องจอเนี่ยมีผ่อนอยู่แล้วนะครับแล้วแต่เลยว่า ใครจะซื้อที่ไหนอย่างไรนะครับเพราะว่ามีการดีลเรื่องของราคาเรื่องของโปรโมชั่นไว้ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเรามาถึงจุดนี้กันอีกทีหนึ่ง ตรงจุดนี้เป็น ในส่วนของเก้าอี้เกมมิ่งนะฮะตรงนี้มีให้เลือกเยอะหน่อยนะครับ Neolution ราคาเริ่มตั้งแต่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม จริงๆถ้าใครชอบแบบแนวสปอร์ตก็เลือกแบบที่มันกระชับหน่อยก็ได้นะฮะแล้วแต่ความชอบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีซิกโน่นะครับ ก็จะมี นะครับมีของแฟนเทคก็มีหรือว่าใครจะชอบสไตล์สีชมพูน่ารักน่ารักนะครับก็มีของนับโวตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โหดูกรุบกริบมากเลย <laughs> เออ Emperor เอ็น บี ซี เอช นะครับมี White Pink สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าถ้ากลุ่มที่เป็นเกมเมอร์ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับอยากจะได้เกมเก้าอี้ gaming ที่ดูแบบ เหมาะเข้ากับสไตล์ของคุณดูแล้วหรูหรามีระดับนะครับของ Andaseat ก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็น Dark Knight นะครับรุ่นยอดนิยมเลยนะฮะจะเห็นได้ว่าเบาะเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ดีไซน์มาดีการปรับอะไรต่างๆก็เยอะข้อต่ออะไรต่างๆการรับน้ำหนักนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับถัดมา อีกรุ่นหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นของ Anda เช่นเดียวกันนะ Andaseat ตัวนี้เป็นไกเซอร์นะฮะก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะฮะคนที่ชอบการสไตล์แบบหนังแบบนี้นะครับเบาะแน่นๆกระชับกระชับ ปรับได้ในทุกๆส่วนเนี่ยก็จัดเอาได้นะครับผมอ่ะ ขอให้ดูพอหอมปากหอมคอแล้วกันใครที่อยากดูเรื่องเก้าอี้ gaming ก็แวะกันเข้ามานะครับเราอยู่ที่บูธ Advice มีพื้นที่กว้างขวางมากทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งที่เป็นสไตล์นะครับที่ทาง Advice จะจัดมาให้นะฮะก็คือ ในส่วนของตัว มอนิเตอร์มีให้ดูเลือกอย่างนี้เลยนะครับเยอะมาก ให้ทีมงานเข้าไป <laughs> เข้าไปดีกว่าอธิบายไม่ถูกแล้วนะครับเพราะว่าเยอะจริงๆนะ มีจอพกพาบ้างไหมคุณณัฐวัฒน์ถาม ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับคุณ อามืออามือรับผ่อนไหมมีผ่อนนะครับคุณ เก้าพศเยลยูสองสี่หนึ่งเก้ามีโปรไหมส่วนใหญ่โปรก็คือเป็นผ่อนนะครับผม อ่ะดูไปแล้วกันนะฮะยี่สิบเจ็ดนิ้วเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างให้นะฮะมีรุ่นไหนบ้าง แต่เอาจริงนะสามสิบกว่าเนี่ยก็เป็นไซส์ที่แบบ มาแรงเหมือนกันนะหลายรุ่นก็ออกมานะครับผม เนี่ยยี่สิบเจ็ดนิ้วเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อสักครู่ที่เราดูไปนะครับ คือตอนนี้มันจะมี จอหลายสไตล์ให้เลือกนะครับ ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์เนี่ย ก็จะเน้นที่ refresh rate สูงๆหน่อย เช่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียส คือเครื่องมันดันไปไม่ถึงเนี่ย คุณก็อาจจะเลือกแค่ในรุ่นที่เป็น หกสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็พอแล้ว แต่ถ้าเป็นคุณคนเป็นคนทำงาน อยากจะได้ความละเอียดอะไรที่สูงขึ้น ทู เค หรือ โฟร์ เค เนี่ย เป็นความละเอียดที่เหมาะสมแล้วนะครับ คุณจะตัดต่อหรือทำวิดีโออะไรต่างๆ ก็ตามแต่นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ Advice นะครับผม ใครที่อยากจะเข้ามาช็อป อยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาบูธใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราออกมาทางนี้ดีกว่านะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้เราพาไปดูในหลาย ๆ บูธมาแล้วสำหรับจอมอนิเตอร์นะครับ จอเกมมิ่ง ก็สรุปงี้ดีกว่านะครับ ถ้าคุณซื้อจอเนี่ย ตอนนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กับ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หกสิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เนี่ย ราคาจะถือว่าใกล้เคียงกันมาก เมื่อสักครู่ที่เราพาไปดูคือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย กว่าบาท ราคาถูกสุดนะ ส่วนถ้าเป็นตัวที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย ก็จะเริ่มที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ก็คือ สี่พัน ปลายๆนั่นเองนะครับผม ใครที่อยากเล่นจอใหญ่ๆ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้วกำลังมาแรงนะครับผม เหมาะสม แต่ว่าถ้าอยากจะทำงาน ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทู เค สามสิบสอง นิ้ว ทู เค อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ยังไงก็ตามนะ งาน Commart ยังมีให้คุณมาช็อปได้นะครับ วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ งานเริ่มประมาณสัก เก้าโมงถึง สิบโมงนะเลิกประมาณ สองทุ่มถึง สามทุ่มแล้วแต่วันนะครับผม รวมไปถึงโปรโมชั่นอะไรต่างๆ คุณมาเช็คที่หน้างานได้เลย และอย่าลืมนะครับ เอาแมสมาด้วยนะครับ เอาแมสมาด้วย แล้วก็คุณจะได้เข้างาน แล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขาต่างๆนะครับ อย่าลืมโปรโมชั่นอะไรต่างๆ เช็คดูให้ดีนะครับ ก่อนจะมาช็อป โอเคนะฮะสำหรับวันนี้แอดมินก็ กับ Channel NotebookSPEC นะครับ NBS ก็ฝากไว้นะครับผม ครั้งหน้าเดี๋ยวมีอะไรหรือมีใครจะมาไลฟ์ต่อเนี่ย เดี๋ยวติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ